เข้าสู่เนื้อหานะครับ เรื่องของการรับบุตรบุญธรรมนะครับ เขาบอกว่าลักษณะทั่วไปของการรับบุตรบุญธรรมตามพจนานุกรมเนี่ยบอกว่า ก็คือบุตรของผู้อื่นที่บุคคลได้จดทะเบียนนะครับ จดทะเบียนรับเป็นบุตรของตน ดังนั้นการรับบุตรบุญธรรมตามความเข้าใจของบุคคลทั่วไป ซึ่งมีการรับบุตรของผู้อื่นโดยเฉพาะเครือญาติมาอุปการะเลี้ยงดูโดยพฤตินัย พฤตินัยก็คือเช่นให้เงินนะครับ เลี้ยงดูให้ข้าว โดยไม่ได้จดทะเบียนเนี่ยนะครับ ตาม คำว่าบุตรบุญธรรมเนี่ยนะครับ ถือว่าไม่ใช่นะครับ ฉะนั้นการที่จะเป็นบุตรบุญธรรมได้ จะต้องทำไมครับ จดทะเบียนรับรองเป็นบุตรของตนนั่นเอง นะครับ ต่อมานะครับ หลักเกณฑ์เกี่ยวกับการรับบุตรบุญธรรมนะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ การขอรับบุตรบุญธรรมเด็กเป็นบุตรบุญธรรมตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะครับ ว่าด้วยเรื่องของครอบครัวกำหนดหลักเกณฑ์ไว้ดังต่อไปนี้ นะครับ หนึ่งนะครับ ผู้เยาว์ที่เป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลใดอยู่จะเป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลอื่นเนี่ยไม่ได้นะครับ ฉะนั้น คนหนึ่งคนนะครับ เป็นบุตรบุญธรรมแล้วก็ถือว่าจบ กฎหมายบอกว่าเว้นแต่ครับ เว้นแต่บุตรบุญธรรมของคู่สมรส ของผู้รับบุตรบุญธรรมเนี้ยสามารถที่จะเอามาเป็นบุตรบุญธรรมของเราได้นะครับ ต่อมานะครับ ความยินยอมเกี่ยวกับการรับบุตรบุญธรรมนะครับ ถ้าบุตรบุญธรรมอายุไม่ต่ำกว่ากี่ปี สิบห้า ปีนะครับ ผู้นั้นจะต้องให้ความยินยอมในการรับบุตรบุญธรรมด้วย นะครับ เออ เอาไหม ถ้าเกิดเปลี่ยนพ่อมาเป็นคนนี้เนี่ย นะครับ ต้องการไหมนะครับ เออ ถ้าต้องการก็โอเค ถ้าไม่ต้องการก็จบ แต่ต้องได้รับความยินยอมในการรับบุตรบุญธรรมด้วย ผู้รับบุญธรรมหรือบุตรบุญธรรมถ้ามีคู่สมรสอยู่ต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรสก่อน นะครับ กรณีคู่สมรสไม่อาจให้ความยินยอมได้ หรือไปเสียจากภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ และหาตัวไม่พบเป็นเวลา ไม่น้อยกว่าหนึ่งปีต้องร้องขอต่อศาลให้มีคำสั่งนะครับ ต่อมานะครับ การรับผู้เยาว์เป็นบุตรบุญธรรมนะครับ จะกระทำได้ก็ต่อเมื่อได้รับความยินยอมจากใครครับ บิดามารดาก็คือผู้ปกครองไงนะครับ ถ้าผู้ผู้เยาว์เป็นผู้ถูกทอดทิ้งและอยู่ในความดูแลของสถานสงเคราะห์เด็ก ก็ให้สถานสงเคราะห์เด็กเนี่ยแหละเป็นผู้ให้ความยินยอมในการรับบุตรบุญธรรมนะครับ ในกรณีที่ผู้เยาว์ไม่อาจ มิได้ถูกทอดทิ้งแต่อยู่ในความอุปการะเลี้ยงดูของสถานสงเคราะห์เด็ก บิดาและมารดาจะทำหนังสือมอบอำนาจให้สถานสงเคราะห์เด็กเป็นผู้ที่มีอำนาจให้ความยินยอมแทนก็ได้ ต้องได้รับความยินยอมก่อนนะครับ ตามหลักของการรับบุตรบุญธรรมนั่นเอง ผลของการรับบุตรบุญธรรมครับ บุตรบุญธรรมย่อมมีฐานะอย่างเดียวกับบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย บุตรโดยชอบด้วยกฎหมายก็คือบุตรที่เป็นไง เป็นลูกในไส้นั่นแหละ นะครับ ยิ่งทางที่ดี ทางที่ดีด้วยก็คือพ่อแม่จะต้องจดทะเบียน อันเนี้ยถือว่าไม่ค่อยมีปัญหา ตัวเคสที่มีปัญหาก็คือกรณีที่พ่อแม่ไม่ได้จดทะเบียนลูกออกมาเนี่ยจะได้รับมรดกไหมมันมีเกี่ยวเรื่องเกี่ยวเนื่องกับอะไรครับ เกี่ยวกับ การรับมรดกด้วยนะครับ มันต่อเนื่องกันนะครับอ่ะต่อมานะครับ การเลิกรับบุตรบุญธรรมครับ ไม่เอาแล้ว บุตรคนนี้ นะครับ เออก็มีกรณีดังต่อไปนี้ กรณีที่หนึ่งก็คือเมื่อบุตรเองเนี่ยบุตรบุญธรรมเองเนี่ยบรรลุนิติภาวะแล้ว การจะบรรลุนิติภาวะได้ตอนอายุเท่าไหร่ครับ ตามหลักของกฎหมาย ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะถ้าอยากบรรลุไวต้องทำไมครับ แต่งงานตอนอายุ สิบเจ็ด ปีถึงจะบรรลุ เออ พอแล้วเลี้ยงชีพชอบแล้วทำอะไรในกฎหมายได้แล้ว ก็เลิก เออ นะครับ เลิกจากการเป็นบุตรบุญธรรม เออ แล้วก็ผู้รับบุตรบุญธรรมกับบุตรบุญธรรมจะต้องตกลงเลิกรับบุตรบุญธรรมเมื่อใดก็ได้นะครับ หากยังไม่บรรลุนิติภาวะไงต่อ นะครับ จะต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดา เออถ้าอายุบุตรบุญธรรมมีอายุต่ำไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีต้องได้รับความยอมจากบุตรบุญธรรมด้วย ในกรณีที่เลิกรับนั่นเองนะครับ การรับผู้เยาว์จากสถานสงเคราะห์เป็นบุตรบุญธรรม นะครับ รับมาแล้วจะเลิกรับ ก็ต้องให้ศาลนะครับ มีคำสั่ง นะครับ หรือ นะครับ ร้องขอผู้มีส่วนได้เสียอัยการให้เลิกบุตรบุญธรรมนะครับ แล้วก็จดทะเบียนเลิกรับบุตรบุญธรรมนั่นเองนะครับ ต่อมา กรณีต่อมานะครับ กรณีที่สอง ผู้รับบุตรบุญธรรมสมรสกับบุตรบุญธรรมนะครับ ถือว่าฝ่าฝืนมาตราหนึ่งสี่ห้าหนึ่งที่เราเรียนบะที่เราเรียนไปใช่ไหมครับ เออ นะครับ เป็นโมฆียะ ก็ต้องทำไมครับ ขาดจากการเป็นบุตรบุญธรรม แล้วก็อะไรครับ ผู้รับบุตรบุญธรรมกันนะครับ ถึงจะทำไมได้สมรสกันได้นะครับ กรณีที่สาม ผู้รับบุตรบุญธรรมหรือบุตรบุญธรรมอาจฟ้องคดีเลิกการรับบุตรบุญธรรมได้ มีเหตุดังต่อไปนี้นะครับ กรณีที่ทำการชั่วร้าย ไม่ว่าจะทำผิดอาญานะครับ ทำให้อับอายขายหน้าอย่างร้ายแรง ถูกเกลียดชัง นี่กรณีนี้ ต่อมาหรือหมิ่นประมาทเหยียดหยามอีกฝ่ายหนึ่ง หรือกระทั่งบุพการีอีกฝ่ายหนึ่ง เนี่ยเป็นเหตุ ให้มีการเลิกรับบุตรบุญธรรมได้ ฝ่ายหนึ่งไม่อุปการะเลี้ยงดู นะครับประทุษร้าย ฝ่ายหนึ่งจงใจละทิ้งอีกฝ่ายหนึ่งไปเกินหนึ่งปีอันนี้เป็นเหตุเป็นเหตุให้อะไรได้ครับเลิกรับบุตรบุญธรรมได้นะครับไปดูเคสหน่อยนะครับไปดูข้อสอบหน่อยนะครับผู้รับบุตรบุญธรรมต้องมีอายุอย่างน้อยเท่าไหร่นะครับกอไก่สิบห้าปีบริบูรณ์ขอไข่สิบแปดปีบริบูรณ์ ขอควายยี่สิบปีบริบูรณ์งองูยี่สิบห้าปีบริบูรณ์ ตอบว่าอะไรครับ คำตอบที่ถูกต้องนะครับตามหลักของกฎหมายตอบยี่สิบห้าปีบริบูรณ์นะครับอย่างน้อย ผู้รับบุตรบุญธรรมเนี่ยจะต้องมีอายุยี่สิบห้าปีบริบูรณ์โจทย์ข้อต่อมาถามว่านะครับ บุคคลที่จะรับบุตร บุคคลอื่นเป็นบุตรบุญธรรมได้ ต้องมีอายุแก่กว่าผู้ที่จะเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยอย่างน้อยกี่ปีนะครับกอไก่สิบปีขอไข่สิบห้าปีขอควายยี่สิบปีงองูยี่สิบห้าปีตามหลักของกฎหมาย นอกจากระบุไว้ขั้นต่ำแล้วเนี่ยผู้ที่จะรับบุตรบุญธรรมได้เนี่ยนะครับจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าปีบริบูรณ์แล้วก็ห่างจากบุตรบุญธรรมเนี่ยอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยเนี่ยสิบห้าปีบริบูรณ์นั่นเองคำตอบที่ถูกต้องก็คือตอบข้อขอไข่นั่นเอง